ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thunder Reign Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถยุคใหม่ เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและการวิเคราะห์รถอย่างลึกซึ้งจากมุมมองของผู้ใช้งานจริง วันนี้ Thunder Reign Review จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 นั่นคือ BYD SEAL 5 DM-i รถซีดานปลั๊กอินไฮบริดที่สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางใหม่ของอุตสาหกรรมยานยนต์โลก ทั้งในด้านพลังงานความประหยัดเทคโนโลยีและความหรูหรา BYD SEAL 5 DM-i เป็นหนึ่งในรถที่แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของ BYD ในระบบ Hybrid DM-i ซึ่งเป็นระบบที่เน้นการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก ผสานกับเครื่องยนต์เบนซินที่ทำหน้าที่เสริมกำลังและชาร์จพลังงานอย่างชาญฉลาด ส่งผลให้การใช้งานในชีวิตประจำวันมีความประหยัดสูงมาก ขับขี่นุ่มนวลและลดการปล่อยมลพิษได้อย่างชัดเจน ดีไซน์ภายนอกของ BYD SEAL 5 DM-i ในปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล SEAL อย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยและให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์เรียบหรู ไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ช่วยเพิ่มความดุดันและล้ำสมัย เส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบให้ดูมีมิติ สะท้อนภาพลักษณ์ของรถซีดานยุคใหม่ที่ไม่เน้นความดุดันเกินไป แต่ให้ความรู้สึกหรูและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของรถเผยให้เห็นสัดส่วนที่สมดุล ฐานล้อยาวช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารและความมั่นคงในการขับขี่ เส้นหลังคาที่ลาดลงอย่างนุ่มนวลช่วยลดแรงต้านอากาศ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ในรุ่นปี 2026 เสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมและความสปอร์ตให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขณะที่ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเพิ่มความกว้างและความโดดเด่นในเวลากลางคืน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายใน BYD SEAL 5 DM-i จะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานยุคดิจิทัล วัสดุที่ใช้ให้สัมผัสพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่รวมเอาฟังก์ชันการควบคุมต่างๆไว้ในที่เดียวทำให้การใช้งานสะดวกและทันสมัย ระบบ Infotainment ของ BYD SEAL 5 DM-i รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างครบถ้วน ระบบสั่งงานด้วยเสียงถูกพัฒนาให้แม่นยำและตอบสนองรวดเร็ว หน้าจอแสดงผลคมชัดใช้งานง่ายเหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในเมืองและการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางอัจฉริยะที่ช่วยวางแผนเส้นทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวใจสำคัญของ BYD SEAL 5 DM-i คือระบบขับเคลื่อน DM-i Plug-in Hybrid ที่เน้นการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก เครื่องยนต์เบนซินถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างราบรื่น ช่วยให้การออกตัวเงียบและนุ่มนวล อัตราเร่งตอบสนองทันใจเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และยังสามารถขับขี่ทางไกลได้อย่างมั่นใจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทาง อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือเป็นจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้ ด้วยการจัดการพลังงานอย่างชาญฉลาด ผู้ขับขี่สามารถใช้งานโหมดไฟฟ้าล้วนในระยะทางประจำวัน และใช้เครื่องยนต์เมื่อจำเป็นทำให้ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลดลงอย่างเห็นได้ชัด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทั้งประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังคงสมรรถนะที่ดีในการขับขี่ ระบบความปลอดภัยของ BYD SEAL 5 DM-i ในปี 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบกล้องรอบคันเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง BYD SEAL 5 DM-i ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่เป็นตัวแทนขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคพลังงานสะอาด การออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบาย ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thunder Reign Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถยุคใหม่ เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและการวิเคราะห์รถอย่างลึกซึ้งจากมุมมองของผู้ใช้งานจริง วันนี้ Thunder Reign Review จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 นั่นคือ BYD SEAL 5 DM-i รถซีดานปลั๊กอินไฮบริดที่สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางใหม่ของอุตสาหกรรมยานยนต์โลก ทั้งในด้านพลังงานความประหยัดเทคโนโลยีและความหรูหรา BYD SEAL 5 DM-i เป็นหนึ่งในรถที่แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของ BYD ในระบบ Hybrid DM-i ซึ่งเป็นระบบที่เน้นการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก ผสานกับเครื่องยนต์เบนซินที่ทำหน้าที่เสริมกำลังและชาร์จพลังงานอย่างชาญฉลาด ส่งผลให้การใช้งานในชีวิตประจำวันมีความประหยัดสูงมาก ขับขี่นุ่มนวลและลดการปล่อยมลพิษได้อย่างชัดเจน ดีไซน์ภายนอกของ BYD SEAL 5 DM-i ในปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล SEAL อย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยและให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์เรียบหรู ไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ช่วยเพิ่มความดุดันและล้ำสมัย เส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบให้ดูมีมิติ สะท้อนภาพลักษณ์ของรถซีดานยุคใหม่ที่ไม่เน้นความดุดันเกินไป แต่ให้ความรู้สึกหรูและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของรถเผยให้เห็นสัดส่วนที่สมดุล ฐานล้อยาวช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารและความมั่นคงในการขับขี่ เส้นหลังคาที่ลาดลงอย่างนุ่มนวลช่วยลดแรงต้านอากาศ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ในรุ่นปี 2026 เสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมและความสปอร์ตให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขณะที่ด้านท้ายรถ